แสดงสมจริง ช่องดันเทียบนางเอกรุ่นพี่ กานต์ ณัฐชาขึ้นแท่นนางเอกเรื่องแรก หงฟ้าลูกรักคนใหม่วิกหมอชิต วินาทีต้องมนนี้มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆสำหรับนักแสดงสาวหน้าสวย กานต์ ณัฐชาที่เข้าวงการมาไม่กี่ปี คว้าละครหลายเรื่องมาก ล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกละครหลังข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้ให้มากขึ้นการเป็นคนเชียงใหม่ เรียนจบที่ปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เธอสนใจงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก เคยประกวดเทพียี่เป็งจนชนะรางวัล และทำให้ตัดสินใจสมัครประกวดเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ และด้วยความสวยโดดเด่นทำให้ได้รับรางวัลไปครอง พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงน้องใหม่ของช่อง 7 HD ผลงานของเธอมีทั้งเล่น MV มาแล้ว แต่ด้านละครประเดิมผลงานแรก เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และหลังจากนั้นแหลกในเสาห้าจนมีแฟนคลับหลงรักเธอมากขึ้น ซึ่งต่อมามีผลงานแน่นมาก ทั้งมนตราตะเกียงแก้วกับบทบาทเด่นที่ใครก็อยากเล่น และยังมีฤทัยบดี ล่าสุดกำลังจะลงจออยู่กับละครหงฟ้า บทบาทนางเอกครั้งแรก คว้าเรตติ้งกระจุย เชื่อว่าอนาคตเป็นดาวอีกดวงที่น่าจับตา แฟนๆ ก็สามารถไปติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอได้ เปิดตัวตอนแรกก็ได้ใจแฟนละครดราม่าไปเต็มๆ สำหรับละครหงฟ้าทางช่อง 7 จากค่ายกตนามูฟฟี่ทาวน์ 2002 ที่งานนี้ได้รับเสียงชื่นชมสนั่นโซเชียลทีเดียว ทั้งเรื่องราวที่เข้มข้น และงานภาพที่มีคุณภาพละเอียดสวยงาม รวมถึงเหล่านักแสดงที่รวมตัวนักแสดงฝีมือดีเพียบ และที่ตกหัวใจแฟนๆ ได้ไปเต็มๆ คงไม่พ้นนางเอกดาวรุ่ง กานต์ ณัฐชาชยางคนนท์ดีกรีไทยซูเปอร์โมเดล 2020 กับการมารับบทหงฟ้า นางเอกน่าสงสารที่ต้องตกระกำลำบากตั้งแต่เริ่ม ที่นอกจากหน้าตาจะออร่าพุ่งแล้ว ฝีมือการแสดงยังสอบผ่านฉลุย เพราะโชว์ฝีมือร้องไห้ทุกฉากได้อย่างน่าสงสารจับใจ โดยการได้เปิดใจถึง feedback ที่กลับมาว่าการขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามหงฟ้า ตัวการเองได้ดูและเห็นคอมเมนต์ชื่นชมเข้ามา ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ ทุกคำชมนั้นเป็นกำลังใจให้กับตัวการนักแสดงและทีมงานทุกคนมากๆค่ะ เพราะเราทุกคนตั้งใจอยากให้งานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุด การเล่าต่ออีกว่าบทหงฟ้าในเรื่องนี้สำหรับการแล้วถือว่าเป็นบทที่ยากค่ะ เพราะการอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ด้านการแสดงมากนัก และแรกกังวลมาก เพราะยังไม่เคยเจอดราม่าหนักๆ มันเลยตื่นเต้นและกังวลมาก